คลิปนี้จะมาเล่าถึงรองเท้าเทรลก็ต้องแต่งกายให้เหมาะสมกับการไปวิ่งเทรลสักนิดนึงครับ เหรอวะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะมาแกะกล่องนะครับเป็น อี พี หนึ่งแกะกล่องเล่าเรื่องรองเท้าวิ่งเทรลรุ่นใหม่ล่าสุดของผมนะรุ่นใหม่ล่าสุดของผมที่เพิ่งได้มานะครับแล้วก็มี plan จะนำรองเท้าคู่นี้นะครับเอาไป ลงรายการเทรลครั้งแรกในชีวิตที่งานเขาใหญ่ X Trail นะครับในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือ HOKA อีกแล้วจ้าเป็นรุ่นอะไรไปดูกันครับ อ่า เดี๋ยวตรงนี้ โอเคนี่ก็คือ hoka tecton x ทู นะครับอ่ะแกะกล่องกันเลยดีกว่า ซึ่ง โอ้โหเป็นไงครับ ให้ดูก่อน ให้ดูความงามก่อนนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นสี White Solar Flare นะครับก็คือเป็นสี White สี Solar นี่คือตรงไหนวะ ไม่รู้ว่ามันเขียนชื่อหรือชื่อสีว่าอย่างเงี้ยนะครับก็คลิปนี้จะไปเล่าสเปครายละเอียดเบื้องต้นนะครับรวมไปถึง Feeling นะครับของการ On Feet สวมใส่กับเจ้าตัว Tecton x ทู คู่นี้ให้ดูกันครับ เรามาเริ่มดูจาก Upper นะครับสำหรับ Upper ของ Tecton x ทู คู่นี้นะครับก็จะเป็นหน้าผ้าเขาเรียกว่า Matrix นะครับ Matrix Fast Dry Upper นี่ บริเวณตรงนี้นะครับจะมีตัวอักษรนะครับสกรีนนูนๆว่า Matrix ด้วยนะครับอ่า Fast Dry Upper นะครับก็จะเป็นเนื้อผ้าที่บางเบานะครับกระชับแล้วก็ Fast Dry Upper นะครับก็คือการระบายอากาศได้ดีเยี่ยมนั่นเองนะครับ ดูรีวิวที่ ของต่างประเทศนะครับที่มีการทดสอบการใช้งานนะครับถึงแม้ว่า upper ตัวนี้จะมีความบางเบานะครับแต่ว่าให้การระบายอากาศที่ดีเยี่ยมแล้วก็มีความทนทานต่อการเขาเรียกอะไรอ่ะต่อการขูดขีดนะครับต่อการสึกหรอนะครับก็เหมาะสมกับการที่เอาไปใช้งานวิ่งในป่าวิ่งเทรลอะไรอย่างเงี้ยครับมีความทนทานสูงนะครับตัวหน้าผ้านะครับมันจะดูเหมือนโปร่งๆแสงนะเห็นไหมแต่ว่าจริงๆอ่ะมันแทบ มันจะเหมือน มองก็ทะลุผ่านได้อ่ะ เอออันนี้มองให้ดูนะทะลุผ่านได้นะครับแต่ว่า อันนี้ขอยืมรูปนะครับจากตัวเพจเว็บไซต์ Run Repeat นิดนึงแล้วกันให้ไปดูใกล้ๆนะครับสังเกตว่า มันแทบจะไม่มีช่องเลยเนาะก็คือมันละเอียดมากนะครับแต่ว่าให้การระบายอากาศได้ดีเยี่ยมนั่นเองนะครับตัวนี้ upper นะครับดูดีมากด้านหน้านะครับก็จะมี protective toe เขาเรียกว่า protective toe run นะครับก็คือตัวนี้ ป้องกันตัวนิ้วเท้าเรานะครับเวลาไปวิ่งในป่าป้องกันเศษหินเศษดินนะครับการเตะต่างๆนะครับก็จะมีคลุมตรงนี้นะครับตรงบริเวณ toe guard ด้านหน้านะครับ แล้วก็ไล่นะครับไล่เฉดไปนะมีตัวห่อหุ้มตรงนี้มีแบรนด์ HOKA อยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านในก็จะมีตัวรูปนกนะครับอ่า มาถึงเชือกรองเท้านะครับ เชือกรองเท้าก็จะเป็นแบบบางปกติไม่ได้ยืดหยุ่นมากเป็นเชือกพิมพ์นิยมของ HOKA อยู่แล้วนะครับ ลิ้นจะเป็นแบบ gusset tongue นะครับ ก็คือเป็นแบบบาง แล้วก็มีบุฟองน้ำมานิดๆนะบุฟองน้ำมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวลิ้นก็จะถูกยึดกับตัวรองเท้าด้วยนะครับ เป็นผ้ายืดๆถูกผูกยึดเอาไว้นะครับ กิมมิคเล็กๆบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีรูปสัญลักษณ์แบรนด์ HOKA อยู่ด้วยนั่นเองอ่า สวยเลยนะ มีสี ที่ผมเห็นเนาะมีสีแดงที่น้องแพรใส่นะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็ในต่างประเทศจะเห็นออกเป็นสีส้มดำครับ ก็สวย แต่สีนี้ สวยเลย แต่คาดว่าเอาไปลุยแล้วก็คงมอมหน้าดู แต่ไม่เป็นไรนะ เท่ดี มาดูที่ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนะครับ ก็จะเป็นโฟม Profile Plus นะครับ ตรงนี้เขียน Profile Plus เนาะ แต่ว่าในสเปคที่ระบุก็เป็น Profile X ด้วยนะครับ ในส่วนบนที่เป็นสีขาวเนี่ยอ่าตัวโฟมส่วนบนเนี่ยจะรู้สึกว่ากดแล้วก็มีความนุ่มมือนะครับ มีความนุ่มมือจะเป็น เรียกได้ว่าขึ้นรูปด้วยวิธีเป็นแบบ Super Critical อะครับ ก็คือจะเป็นโฟมนุ่มๆ ผมว่าน่าจะเป็นโฟม PEBA นะ แล้วก็ส่วนด้านล่างที่เป็นสีส้มนะครับ ในพื้นชั้นล่างเนี่ย ก็ลักษณะน่าจะเป็น อี วี เอ นะ เท่าที่จับดูจะเป็น อี วี เอ นะครับ แทรกกลางด้วยแผ่น Parallel Carbon Fiber Plate นะครับ ตัวแผ่น Carbon Fiber Plate แบบ Parallel เนี่ยก็คือจะแยกนะครับ อ่า เป็นแบบคู่ขนาน แยกซ้ายขวานะครับ ก็คือไม่ได้ติดกันนะ ไอ้ตัวแผ่นเนี่ยก็จะช่วยเสริมเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความมั่นคงในการลงเท้านะครับ รวมไปถึงมีแรงส่งในการวิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามสเปคก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะ รุ่นท็อปสุดของรองเท้าสายเทรลในแบรนด์ HOKA นะครับ อันนี้น่าจะออกมาได้สักหนึ่งปีแล้ว เพราะว่าจะว่าไปเนี่ย HOKA Tecton X สาม เอ็กซ์ สาม นะครับ ก็น่าจะมาในเดือนกันยาโดยประมาณแล้ว แต่คิดว่าต้องรีบจัดแล้วนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมซ้อมซะบ้างก็ดีนะ ความคุ้นเคยกับตัวรองเท้าบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นโฟมชั้นกลาง สำหรับ Stack High นะครับ Stack High ด้านส้นเท้าจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ปลายเท้าจะอยู่ที่ สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็น drop ห้า นะครับ drop ห้า นี่ drop มาตรฐานของ HOKA เลยก็ว่าได้ น้ำหนัก ในไซส์มาตรฐาน เก้า ยู เอส พอดีผมไม่ได้ไม่ได้เอาที่ชั่งน้ำหนักมานะครับ วันนี้ใช้สถานที่ทำงานนะ มาถ่าย ก็อ้างอิงตามเว็บไซต์แล้วกันนะครับ ไซส์ เก้า ยู เอส เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ หก สองร้อยห้าสิบเจ็ด กรัมนะครับ ส่วนคู่นี้ผมบวกไซส์มานะ บวกไซส์มาเป็นเพราะว่ามันเป็นหน้า D ด้วยเนาะ ตัวนี้เห็นไหมเป็น เก้าจุดห้า ดี นะครับ ก็เลยบวกไซส์ไป ศูนย์จุดห้า เนื่องจากคิดว่า เท่าที่ลองดูรีวิวแล้วก็เคยไปลองสวมในช็อปเนี่ยไซส์ เก้า ยู เอส อ่ะ คือหน้ามันเหลือพอดีเป็นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งใจเอาไปวิ่งเทรลก็เลยเผื่อไซส์สักนิดหนึ่งนะครับ เผื่อให้ด้านหน้ามันเหลือๆหน่อยจะได้แบบวิ่งหรือว่าเวลา downhill ลงเนินอะไรเนี่ยก็นิ้วเท้าจะได้ไม่ชนนะครับ เผื่อลดอาการนิ้วม่วง พูดเหมือนไปวิ่งร้อยกิโลนะ แค่ สิบห้า เท่านั้นแหละ มาดูที่พื้นรองเท้า outsole นะครับ พื้น outsole ก็จะเป็นตัวยาง Vibram Mega Grip นะครับ แบบ Light Base นะครับ ก็แน่นอนยางตัวพื้น Vibram เนี่ย แน่นอนคนที่วิ่งเทรลจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นพื้นยางที่ดีที่สุดก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ยอดนิยมนะครับ แปะอยู่ในรองเท้าเทรลดังๆ หลายๆ รุ่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบ Light Base นะครับ ก็คือมีน้ำหนักเบา ลดน้ำหนักลงมานะครับ เพื่อความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สังเกตว่าตัวดอกของเขาอะครับ ตัวดอกยางของตัว Tecton X ทู เนี่ย จะไม่ได้สูงแล้วก็หนามากนะ เออ ดอกจะไม่ได้หนามาก ผมลองไปเทียบกับ Speed Ghost อะ Speed Ghost ทั้ง ห้า ทั้ง หก เนี่ย ดอกยางมันจะหนาๆ แล้วก็คือแหลมกว่าหนากว่านะครับ แล้วก็ดอกจะดูแบบ รายละเอียดเยอะกว่า น่าจะลุยมากกว่า ตัวนี้น่าจะเน้นลดน้ำหนักไปที่แล้วก็ไปที่เพิ่มความเร็วด้วยนะครับ ถึงแม้ดอกยางจะแบบ ไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ก็การันตีโดยคุณพิรยาแล้วว่ามันเหมาะกับทุกสนามนะครับ น้องแพรบอกว่านี่เป็นรองเท้าเทรลที่รักแล้วก็ชอบที่สุด ผมก็เลยต้องตามอีกแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปลอง on feet สวมใส่ให้ดูถึงความรู้สึกนะครับว่า feeling การใช้งานเป็นยังไงนะครับ เพราะเห็นเขาบอกว่ารุ่นเนี้ยเนื่องจากตัวดอกยางไม่ได้สูงมากด้วยนะครับ มันก็ทำให้สามารถวิ่งได้ทุกสภาพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเทรลเองหรือว่าน่าจะวิ่งถนนได้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้น่าจะวิ่งถนนได้ด้วยก็เดี๋ยวเอาไปลอง on feet ให้ดูกันนะครับ เกี่ยวกับไซส์แล้วก็ความรู้สึกแรกกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลองสวมใส่ Hoka Tecton X ทู แล้วนะครับ มาในชุดทำงานนะ ก็จะแบบลอยๆหน่อย ไซส์ก่อนเลยนะครับ เรื่องแรกเรื่องไซส์นะครับ คือผมเคยได้มีโอกาสไปทดลองแล้ว เก้า ยู เอส ตรงไซส์ของผมนะ รู้สึกว่า ตรงหน้าเท้าอะครับ มันจะค่อนข้าง แคบนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เลยบวกไซส์นะครับ ด้านหน้าจะเหลือแบบประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผม insert ให้ดูนะครับ ตัวด้านหน้าเท้าอะครับ อ่า คู่นี้เป็น เก้าจุดห้า นะ ผมบวกไป มันก็จะเหลือประมาณนี้ ผมว่าพอดีกว่านะครับ อย่างที่บอกครับว่า ผมเผื่อไว้กรณีใช้ไปวิ่งเทรลด้วยใช่ไหมครับ ก็เลยแบบเผื่อไซส์ไว้นิดนึงจะได้สบายๆนะครับ เวลาเกิดเจอทางลงอะไรเงี้ย นิ้วเท้าจะได้ไม่ชน หน้าจนเกินไป ก็เลยแนะนำว่าเพิ่มไซส์สัก ศูนย์จุดห้า น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีรุ่น สอง อี หรือหน้า Y ด้วยนะ มีแต่ตัวหน้า D หน้าเท้าปกตินะครับ Feeling รูปทรงอ่ะมันเป็นทรงแบบ Meta Rocker ด้วยเนาะ เห็นไหมครับ ตัวปลายเท้ามันจะเชิดๆเนาะ จะเชิดๆนิดนึง คือรู้สึกได้เลยว่าเวลายืนเนี่ย หน้ามันจะเชิดๆ แล้วก็ตัว ตัวสมดุลมันจะลงไปทางด้านด้านท้ายมากกว่านะครับ ตัวโฟมก็ เป็น feeling นุ่มนะครับ นุ่มแต่ก็ยัง firm ๆอยู่เนาะถ้าเทียบกับ Speed Ghost ที่ผมเคยไปทดลองสวมใส่เนี่ย ผมว่า Speed Ghost จะค่อนข้างแบบแน่น ๆ กว่า แต่ตัวเนี้ยยังมีความรู้สึกว่า เออ กดลงนะครับ เหยียบย่ำลงไปเนี่ยยังรู้สึกนุ่มกว่านะ แล้วก็ ตัว บริเวณ หน้าเท้าเนี่ยก็รู้สึกว่าจะ แคบกว่า Speed Ghost นิดนึง เพราะว่าตัว Speed Ghost มันมีรุ่น สอง อี ด้วยนะครับ ถ้าเทียบแล้วผมว่าพวกหน้าเท้าอะไรต่างๆของ Speed Ghost เนี่ยก็จะใส่สบายกว่า แต่ตัวนี้จะได้เรื่องความกระชับแล้วก็น้ำหนักที่เบานะ แล้วก็นุ่มด้วย และที่สำคัญคือตัวดอกยางเนี่ยครับ อ่า เห็นไหมฮะ ตัวดอกยางที่บอกไปนะครับว่ามันไม่ได้สูงแล้วก็หนามากทำให้ถ้าเวลาเราเอาไว้ใช้เดิน ใส่เดินหรือว่าวิ่งถนนเนี่ยผมว่ามันยังพอทำได้นะ เออ แต่ feeling ดีครับ feeling แบบนุ่มเลยอะเพราะว่าไอ้ตัวเนี่ยด้วย Profile Plus เนี่ย เออ เป็นโฟมแบบลักษณะเป็น PEBA ที่ค่อนข้างนุ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเหมาะกับการใช้ทำความเร็วนิดนึงเนาะผมว่าแล้วก็น่าจะดูกระฉับกระเฉงคล่องตัวมากกว่าตัว Speed Ghost นะครับ feeling ดีครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าควรจะบวกไซส์ไปน่าจะสบายกว่ายิ่ง ถ้าใครที่มีหน้าเท้ากว้างนะครับ ผมว่าบวกไซส์ดีกว่านะครับ เออ ชอบนะ แต่ว่าเวลาเดินเนี่ยจะรู้สึกได้เลยครับว่ามันมันสัมผัสดีแล้วก็นุ่มมั่นคงด้วยนะ คือผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้มสำหรับ รองเท้ารุ่นนี้ไม่มีปัญหาเลย Hoka Tecton X ทู นะครับ ผมว่าค่อนข้างมั่นคงสูงเลยล่ะนะ ก็ยังไงเดี๋ยว เอาไปลองวิ่งถนนก่อนดีไหม เพราะว่ากว่าจะได้วิ่งเทรลก็อีกประมาณ สอง เดือนอ่ะ เออ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวมี อี พี สอง ขำๆให้ดูว่าเวลาวิ่งแล้วรู้สึกยังไงกับโฟมในรุ่นนี้บ้างนะครับ โฟมในรุ่น Hoka Tecton X ทู เนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวเอามาลอง แล้วก็เอามาเล่าอีก อีก อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้มาให้ดูหน้าตาสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ และนั่นก็เป็นความรู้สึกแรกของการทดลองสวมใส่นะครับ เจ้าตัว Hoka Tecton X ทู คู่นี้นะครับ ก็เดี๋ยว เขาเคยมีคนพูดไว้ว่า ผมไม่แน่ใจว่าใครพูดไว้นะครับ แต่เคยได้ยินมานะครับ เขาบอกว่าทางเทรลเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพรหินปีนป่ายเสมอไปนะครับ หมายความว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ถนนอะไม่ได้ถนนเรียบ ไม่ใช่ถนนดำ ไม่ใช่ถนนคอนกรีตก็คือเป็นทางเทรลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาไปลองวิ่งในสนามหญ้าในหมู่บ้านนะครับ รวมไปถึงเดี๋ยวจะเดินห้างเอาไปใส่เที่ยวนะครับ ขึ้นอะไรบันไดเท่าที่มันมีอ่ะฟุตปาดอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ถนนนะ เอาไปลองดูแล้วก็ จะมาเล่าให้ฟังถึง feeling อีกครั้งหนึ่งใน อี พี สอง แล้วกันนะครับ ส่วน อี พี หน้าก็คงต้องหลังจากที่เอาไปลองในงานเขาใหญ่ X Trail เลยแล้วกันนะครับ ก็อาจจะมีหลาย อี พี หน่อยนะ เดี๋ยวอาจจะมี อี พี สาม สรุปอีกทีนึงแล้วกัน หลังจากที่เอาไปวิ่งจริงในงานเขาใหญ่ X Trail ที่ เขาใหญ่วันที่ ยี่สิบ ตุลานี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับอ้อราคา ราคาเอาจริงๆตอนเปิดตัวรู้สึกว่าจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่ามีการปรับราคาลงมา เอ้ย ไม่ได้ลงมาปรับราคาขึ้นเป็น แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาป้ายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีส่วนลดอย่างสีเนี่ยก็จะลดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ราคาสุทธิก็ประมาณ ห้าหกพัน เนาะประมาณนี้ แต่เอาเป็นว่า ราคาป้ายก็ค่อนข้างแรงนิดนึงแล้วกันนะครับ ยังไงถ้ามีส่วนลดมาค่อยสนใจก็ค่อยไปจับจองแล้วกัน เพราะว่ามันก็ออกมาปีหนึ่งแล้วจน Tecton เอ็กซ์ ที ก็จะออกแล้วนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังหลังจากที่ทดลองใช้งานอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ Hoka Tecton X ทู คู่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกด Subscribe ติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ ดีบ้างหรือไม่ดีบ้างนะครับ จาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by แบบแบบ Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโหมาเต็มยศ จะใส่ชุดนี้ไปวิ่งเทรลละ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ อ๋อขอฝากร้านหน่อยนะครับสำหรับท่านใด เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจกำลังจะไปลงงานเทรลแล้วกำลังหารถดีๆ สักคันหนึ่งที่สามารถลุยไปได้ในทุกสภาพนะครับ ผมแนะนำที่อยู่ข้างหลังผมเลย Mercedes-Benz จี แอล เอส นะครับ จี แอล เอส หรือ มีอีกคันหนึ่ง ขายของเฉยเลย ขายของได้ด้วย อ่า จะเป็นคันนี้ก็ได้ครับ Mercedes-Benz จี แอล อี สามร้อย ดี นะครับ อ่า จี แอล อี สามร้อย ดี เป็น โฟเมติก นะครับ ใครที่กำลังจะไป ลุยงานเทรลนะครับ และยังไม่ได้มีรถ คุณภาพสูงดีๆ ที่สามารถพาทุกท่านไปได้ทุกสภาพนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ นอกจากรีวิวรองเท้าแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาการขายของรถยนต์ Mercedes-Benz ด้วยนะครับ ขายของแบบไม่เนียนแต่ก็จะขายนะครับ เผื่อเผื่อได้สักคันสองคันเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ